ก่อนเดินเข้าสอบ NETSAT นะครับน้องของพี่ต้องทำข้อนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ต้องถูกด้วยนะครับ แนวนี้นะครับเป็นแนวเรื่องระบบจำนวนจริงนะครับ ออกทั้งแนว NETSAT แล้วก็ alevel ด้วยไปอ่านโจทย์กันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบจริงครั้งล่าสุดนะครับเขาบอกว่านะครับกำหนดให้เซต A เนี่ยน้องพี่ครับเป็นเซตของ x ที่เป็นจำนวนจริงนะครับ โดยที่มีเงื่อนไขว่าสอดคล้องกับอสมการอสมการนี้เนาะแล้วก็เซต B เนี่ยทุกคนครับเป็นเซตของ x ที่เป็นจำนวนจริงเหมือนกัน สอดคล้องกับอสมการค่าสมบูรณ์อสมการนี้นะครับ โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่านะครับข้อใดเนี่ยถูกต้องทุกคนครับ ทีนี้ทุกคนครับถ้ารู้จาก choice เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องหาคำตอบเซต A และเซต B เพราะแต่ละ choice มี A intersect B A union B A ลบ B B ลบ A เนาะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ต้องหาหน้าตาเบ้าหน้าของ A และ B อ่ะพี่ขอหา A ก่อน เนื่องจากข้อนี้ทุกคนครับมันเป็นอสมการทุกคนครับพี่ขอลอกมาแล้วกันแต่ก่อนลอกเนี่ยพี่ขอเขียนลบ x กำลังสองไว้ซ้ายสุดแล้วกันเนาะก็ลบ x กำลังสองนะครับบวก 2x บวก 3 แล้วก็มากกว่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ ซึ่งเวลาเราแก้อสมการใน concept เราต้องพยายามจัดรูป factor นะครับเป็นดีกรี1คูณกันหมดใช่ไหมครับ ซึ่งสังเกตตรงเนี้ยมันเป็นติดลบสำหรับดีกรี2ถ้าติดลบแบบนี้เราจะแยก2วงเล็บไม่ใช่บวกแน่ๆ พี่เลยนำลบ1คูณตลอด ถ้าพี่นำลบ1คูณตลอดนะครับ มันจะเหลือ x กำลัง2เนาะลบ 2x แล้วก็ลบ3ใช่ไหมครับ ถ้าเอาลบคูณตลอดเครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนละจากมากกว่านะครับเป็นน้อยกว่าเท่ากับโอเคไหมครับหลังจากนั้นแล้วเราก็แยก 2 เล็บเลยครับ เราจะแยกได้อะไรครับ x ลบ3กับ x บวก1จริงไหมครับ นี่ครับเป็นรูปแบบ pattern ของอสมการและ พอได้เสร็จแล้วเราก็ไปเขียนเส้นจำนวนเลยครับ จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0มันจะมีลบ1ตัวหนึ่งใช่ไหมครับกับ 3 ใช่ไหมขวามือสุดใส่บวกลบแล้วก็บวกครับ โจทย์ต้องการน้อยกว่าเท่ากับ0เอาช่วงที่เป็นไงติดลบทุกคนครับ นี่ได้มาแล้วสำหรับเซตละเซต A โอเคไหมครับ ต่อไปไปหาเซต B บ้างพี่ขอเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับขอเขียนซีขวาเซต B เนี่ยสิ่งที่น้องต้องรู้อันดับแรกเลยครับ คือนิยามของค่าสมบูรณ์ที่เป็นอสมการ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ทุกคนครับ พี่ติ๊งต่างว่าในแอปเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันเนาะถ้าเกิดมันมากกว่าหรือว่ามากกว่าเท่ากับข้างนอกที่เป็นสามเหลี่ยมแล้วกันติ๊งต่างเป็นสามเหลี่ยมเราจะได้อะไร เราจะได้ว่าตัวในแอปเนี่ยทุกคนครับมันน้อยกว่าตัวข้างนอกที่ติดลบ หรือก็คือเอามา union กัน union กับตัวอะไรครับ ตัวในแอปที่มากกว่าตัวข้างนอกที่เป็นบวกโอเคว่าอันนี้มีเท่ากับแล้วก็ใส่เท่ากับไปแค่นั้นเองโอเคไหมครับ อันนี้คือเงื่อนไข ฉะนั้นพี่แอบย้ายข้างหน่อย ย้ายตัวนี้ไปฝั่งขวาแล้วกัน มันก็จะกลายเป็นติดลบนะครับแอป x ลบ6ถูกไหมครับ น้อยกว่าเท่ากับลบ x กำลัง2จริงไม่จริง จริง ฉะนั้นพี่ไม่อยากให้มันติดลบอ่ะพี่เอาลบคูณตลอดก็จะกลายเป็น f x ลบ6เฉยๆ เอาลบคูณตลอดจากน้อยกว่าเปลี่ยนเป็นมากกว่าเท่ากับถูกไหมครับ ฉะนั้นเห็นไหมครับมันตรงตามนิยามนี้แล้วที่เป็นค่าสมบูรณ์ที่เป็นมากกว่า มองตัว x ลบ6เป็นเหมือนสี่เหลี่ยม มองตัวสามเหลี่ยมเป็นเหมือน x กำลังสองถ้าอย่างนั้นทุนครับเราแยกเลยก็จะกลายเป็น x ลบ6ใช่ไหมครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ x กำลัง2หรือใช่ไหมครับกับ x ลบ6เนี่ยมากกว่าเท่ากับ x กำลัง2จริงปะอ่ะฉะนั้นย้ายข้างมาครับย้ายมาบวกก็เป็น x กำลัง2บวก x ลบ6น้อยกว่าเท่ากับ0จริงไหมครับ ฝั่งซ้ายนะครับได้แล้วฝั่งขวาละย้ายข้างมาก็เป็นลบ x กำลัง2บวก x ลบ6มากกว่าเท่ากับ0อ่ะค่อยๆทำทีละ step นะครับเราสามารถแยก2เล็บได้ใช่ไหมครับเป็น x บวก3ใช่ไหมครับกับ x ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมครับ union ครับอันนี้ยังแยกไม่ได้ใช่ไหมครับพี่ขอเอาลบคูณหลอดอีกครั้งหนึ่งเป็น x กำลัง2ลบ x บวก6นะครับแล้วมากกว่าเท่ากับ0ทีนี้ประเด็นก็คือตรงนี้เราสามารถเขียนเส้นจำนวนได้แล้วเราเขียนเส้นจำนวนลงไปทุกครับ อ่ะพี่เขียนเส้นจำนวนลงไปก็จะมีลบ3กับมี2ขวาสุดใส่บวกลบและบวก โจทย์ต้องการน้อยกว่าเท่ากับ0เอาช่วงที่มันติดลบ แต่ทีนี้ทุกคนครับไอ้เจ้าฝั่งขวามันแยก factor ไม่ได้เราเลยต้องใช้สูตรไอ้เจ้าลบ b ใช่ไหมครับอ่ะงั้นพี่ขอแอบใช้สูตรลบ b ดูนะ x เท่ากับลบ b b ในที่นี้คือสัมประสิทธิ์หน้า x ถูกไหมครับลบ b ก็ลบลบ1ถูกไหมครับแล้วก็อะไรครับบวกลบใช่ไหมพี่ขอขยับนิดนึงนะ แล้วก็บวกลบนะครับบวกลบกับ b กำลัง2ก็ลบ1กำลัง2ลบ4 a คือ1 c คือ6โอเคปะตัวนี้ไม่งงเนาะแล้วก็ถอด square root แล้วก็หารด้วย2คูณ a คือ1ถูกไหมครับทีนี้พอได้แบบนี้สังเกตว่าข้างในนี้ทุกคนครับมันจะเป็นการติดลบ อันเนี้ยติดลบเมื่อใน root ติดลบเนี่ยทุกคนครับมันจะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงงั้นอันนี้เลยตัดทิ้งไม่ต้องคิดงั้นเซต B ก็จะมีแค่ปิดลบ3กับปิด2เพื่อให้ง่ายในการเช็ค choice แต่ละอันทุกคนจ๋าพี่จะเอามาเขียนที่เส้นเดียวกันแล้วกันโอเคไหมเพื่อไล่เช็ค choice ทีละอัน เอามันจะมีลบ3ลบ1ใช่ไหมครับ2แล้วก็3เอาเซต A ก่อนเซต A คือปิดลบ1นะครับกับปิด3เซตนี้อันนี้คือเซต A นะเซต A เซต B คือปิดลบ3นะครับแล้วก็ปิด2พี่ไฮไลท์ตามสีที่เราแรงเงาดีกว่านะครับเอาสีเหลืองเป็นเซต A แล้วกันเนาะเซต A คือตรงนี้อันนี้คือเซต A แล้วก็สีฟ้าเป็นเซต B ตรงนี้เนาะปึ่ง อ่ะมาไล่เช็ค choice กันถ้าสมมุติพี่จะเช็ค choice เนี่ยหาตัวแรกก่อน A intersect B A intersect B คือเอาส่วนที่ซ้ำกันทุกคนครับส่วนที่ซ้ำกันคือตรงไหนครับคือตรงนี้งั้น A intersect B คือปิดลบ1กับปิด2ซึ่งข้อ1ไม่ใช่ที่บอกว่าเป็นเซตว่าง ข้อที่2ครับ A union กับ B A union กับ B คือรวมกันหมดรวมกันหมดคือตรงไหนครับคือตรงนี้เนาะก็คือปิดลบ3กับปิด3นั่นเองใช่ปะ ปิดลบ3กับปิด3ซึ่งมันใช่ปะใช่งั้นข้อเนี้ยมันจะตอบ choice ข้อไหน ข้อที่2ทุนขา ตอบ choice ข้อ2แหละก็ทำเสร็จก็ข้ามทำข้ออื่นเลยอ่ะเดี๋ยวเช็คที่เหลือก็ได้ครับ A ลบ B ถ้าในห้องสอบถ้าเจอ choice ที่ถูกแล้วข้ามไปทำข้ออื่นเลยนะต่อไป A ลบ B A ลบ B คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็คืออยู่ในสีเหลือง แต่ไม่อยู่ในสีฟ้าก็ต้องเป็นเปิดอะไรครับเปิด2ปิด3ใช่ไหมครับอยู่ในสีเหลืองแต่ไม่อยู่ในสีฟ้าเนาะเปิด2ปิด3จะไม่ปิดนะครับเพราะถ้าปิด2เนี่ยมันจะยังอยู่ในสีฟ้าอยู่โอเคไหมต่อไป B ลบ A แล้วครับ B ลบ A B ลบ A คืออยู่ในสีฟ้าแต่ไม่อยู่ในสีเหลือง ตรงนี้ครับก็คือปิดลบ3กับเปิดลบ1นั่นเองเนาะปิดลบ3แล้วก็เปิดลบ1ซึ่งปรากฏว่าไม่ตรงกับ3 4งั้นตอบใช้ข้อ2แนวนี้ฝึกให้ดีฝึกให้คล่องครับเพราะต้องเจอแน่ๆใน NETSAT และเจอแน่ๆใน alevel ฉะนั้นพรุ่งนี้เราสอบ NETSAT กันแล้วใช่ไหมใครสอบ NETSAT ก็ขออวยพรแล้วกันเนาะขออวยพรให้ลองมีสติและสมาธิในห้องสอบนะครับขอให้ที่อ่านไปติวไปตรงกับที่ข้อสอบออกทุกวิชาและขอให้ได้คะแนนปังที่สุดและเพียงพอต่อคณะและมหาลัยที่เราต้องการใครรับอวยพรพิมพ์ข้างล่างว่าสาธุแล้วกันเนาะเห็นพี่ที่แพลตฟอร์มไหนพิมพ์ที่แพลตฟอร์มนั้นแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ